ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม USB AUX สวยเสียงดีอ่านดีมีแอมป์ในตัวมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ PIONEER X-EM สิบสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ มีรีโมทให้นะครับ แต่รีโมทตัวนี้นะครับ ปรับ อี คิว นะครับ ปรับเสียงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับปรับเสียงนะครับ ผมจูนให้นะครับ เป็นรีโมทเทียบนะฮะใช้สำหรับปรับเสียงนะครับ แล้วก็เร่งลดเสียงเท่านั้นนะครับ นอกนั้นอย่างอื่นนะครับ จะต้องกดที่หน้าเครื่องนะครับนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีรีโมทมาให้นะครับ ผมก็หารีโมทมาไว้ปรับเสียง ก็ไม่มีอะไรครับ หน้าเครื่องก็กดได้ทั้งหมดนะครับ กดได้ทั้งหมดทั้งฟังก์ชัน การเล่นต่างๆ กดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ AUX จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นแจ็คนะครับ เสียบเข้าไปนะครับนะฮะ แจ็คมีขายทั่วไปนะครับ แล้วก็ต่างๆใช้งานได้ดีนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแจ็คลำโพงออกนะครับ แจ็คลำโพงออก ตัวนี้วิทยุนะครับ ตีเป็นคลื่นนอกนะครับ รับได้บ้านเราไม่กี่ช่องนะครับ เป็นคลื่นนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ ก็ตีเป็นว่าไม่มีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในนะครับ สวยๆนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ทุกอย่างอยู่ในแผงวงจรแผงเดียวนะครับ ภาคขยายนะครับ เป็นระบบ Class D นะฮะ ข้างละ สิบห้า วัตต์บวก สิบห้า วัตต์ สองข้าง สามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุด pre นะฮะ ชุด pre นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นทั้ง System Control ทั้ง Decoder นะครับ แล้วก็ Drive Motor ควบคุม ซี ดี ทั้งหมดนะฮะ ควบคุมทั้งหมดเลย แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดจ่ายไฟ Switching นะครับ เช้านี้ใช้เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลย ชุดหัวอ่านก็อยู่ด้านล่างนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้ดี Pioneer ก็โอเคนะครับ เสียงใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องเลยทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ หาลำโพงเล็กๆสักคู่หนึ่งนะครับ ก็เอาไปเปิดฟังสบายๆแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ แผ่น เอ็ม พี สาม Audio ต่างๆก็เล่นปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ สองร้อยสิบ เพลงนะครับ แผ่นนี้ เลือกเพลงได้ปกติเลยนะครับ เร่งลดเสียงนะครับ ที่รีโมทได้นะครับ ปรับ อี คิว ได้นะครับ ล็อก คลาสสิก ป๊อป แจ๊ส แฟต
ฟังเสียงหัวเราะของผู้มีชัย
ล็อกนะครับ
และเสียงร้องไห้ของผู้พ่ายแพ้ มีชัย ยิ่งยงพองใส เพราะเขาไม่เค น้ำตาผู้แพ้ไหลเต็มหน้า ผิดหวังครั้งนี้จะมีใครเหมือน มันเปรอะมันเปื้อนด้วยคราบน้ำตา ครั้งก่อนพอทนได้
โอเคนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ยู เอส บี นะครับ ให้ดูให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ ยู เอส บี ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปเลยแล้วกด Input นะฮะ ที่หน้าเครื่องเป็น ยู เอส บี แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ กดเลือกเพลง เพลย์ได้ตามปกติเลยนะครับ เพลย์ได้เลยนะครับ เราก็มาเร่งลดเสียงที่รีโมทได้ หรือจะเร่งที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับ ไม่มีรวนนะครับ เร่งได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ อี คิว ได้นะครับ
เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบ ใจ
นะครับเสกนะครับป๊อป
ไม่เคยยามเหยียบ
แจ๊สนะครับ
ไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียว
แฟตนะครับ
เธออยู่ไหนจงได้เฉลียวเธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยว อยาก
เลือกเพลงก็ได้นะครับ ตามปกติเลยนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี แล้วก็ ยู เอส บี มีแอมป์ในตัวนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ